โอเคนะครับ ก็สวัสดีชมชาตินี้เราได้ไหมครับ สี่ VS สี่
เออ
นะครับ พี พี ไอ Hypixel
แม่งใส่ใส่หัวทองดุเล่นเลยเฮียเพลงเลย
โอเคเดี๋ยวเบ็ดตกปลาเราไม่ใช้ไม่เอาน้ำโอเคเฮ้ยโอ้โห คนนี้ว่าคุมเขาเรียกว่าโหดแล้วคนนี้ว่าคุม
บางทีอาจจะกากก็ได้นะ
เชี่ยไม่โดน
รู้สึกธนูย้อยเยอะลงว่ะ
โดน
อยากรู้ตัวแต่กูไม่มีอะไรทำ
โดนสองนัด
ว้ายยิงธนูอ่ะ
เฮ้ยยิงกูไม่โดนว่ะ ลองกูช่วย
อ่ะมันมาแล้วเหรอ ดูระวัง
โอ้ยมึงลุมกูอย่างเดียวเลย
อูหน้าเค้กว่ะ
โอ้ยโอ้ยเชี่ยแม่งลุมกูคนเดียว
เฮ้ยหน้าเค้กเถื่อนหน้าเค้กเถื่อน ดูมึงชอบโดนลุมวะ
ครับไม่ได้มาช่วยแล้วกูมาช่วยละ
เออเนี่ยแม่งลุมกูทุกตาเลยตัวไอ้เหี้ยตายอ่ะ
ไอสัตว์วางลาวาใส่ตัวเอง
คนนี้ไอสัตว์คนนี้ไอเหี้ยคนนี้กูจะเอาคนนี้
เอ๊ะ ไอ้ที่ทำอะไรกับเพื่อนกูไว้เอาไอ้เอาเค้กไอ้เค้กไอ้เค้กจะตายแล้ว ที่มันตายไปหนึ่งเพื่อนเราเก็บ
เฮ้ยคนนู้นลงคนหน้า
ช่วยกูหน่อยมันจะตายแล้ว โอ้ยนี่ตายชิวๆอ่ะ ไอ้เหี้ยเพื่อนมาล้าดไอ้ควยเพื่อนล้าดกู
โดน
ไอสัตว์โดนโดนลาวาตัวเองว่ะ
โดนเรียบร้อยอีกคนนึง อีกคน
ไม่วะกู
แล้วคนนึงว่ะมันไล่กูเนี่ย
นึง
กูแต่ทำลูกควยสวยๆอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ให้มันตีดิ
เอ้ย มึงทำอะไรกันไปวะ ทำอะไรกันป้าเพื่อน
กิน golden head เพื่อนกิน golden head เราจะวิ่งเร็ว
โดนไปอีกหนึ่ง
ตาย กูได้ว่ะ
เนี่ยเขาแย่งไง เขาแย่งไง
เพื่อนกูร้านกูไปไอ้เหี้ย
เออ
ใครจุดพลุไอ้สัตว์แหลกชิบหาย
โอเคเอาเป็นว่าสำหรับที่นี้เราตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ